เอาใส่เหล็กก่อนเด้อ ยายจะปิ้งหมูกินข้าวแลงกับตา อ้าว ไฟก็แดงจึ่งขึ่งอยู่พุ้น ยายจะปิ้งหมูก่อน ฝนก็ตกรินพร้อม โอ้ย คือสิเย็นดีแท้เนาะ มื้อแลงนี่เนาะ คิดว่าคือจะเย็น น้ำยายจะใส่ไฟบัดนี้ นั่งเฝ้ามันอยู่นี่ นั่งเฝ้ามันอยู่ เดี๋ยวให้มันสุก จะได้ไปกินข้าวแลง บ่เฮ็ดหยังมื้อนี้ บ่จวด ปิ้งเอา มื้อใดมีแต่จวด ยายบ่อยากจวดมื้อนี้ ยายอยากปิ้ง ฝนก็ตกดี แชะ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  บ่เป็นน้ำเป็นตอน ขอดูปิ้งหมูก่อน มันสุกหรือยัง โอ้ย พลิกก่อนเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ย บ่ทันสุกตายเว้ย ว้าย ตอนนั้นคือตกไปหมูยาย ตกใส่ขี้เถ้าแล้ว เฮ้ย ตกใส่ขี้เปอะแล้ว บ่เอาหัวมันดอก ตกแล้วก็แล้วไป <laughs> มันอยู่ห่างมันเลยตกใส่ ตกใส่เขา เอาทิ้งไว้ให้หมาให้แมว เอาทิ้งให้หมาให้แมว ให้หมาให้แมวกินดีกว่า เอาชิ้นนี้ขึ้นก็มันสิตกอีก ฝนตกก็รินๆ นี่เนาะ เอ้ย ตาอยากหัวคัก ฝนบ้านยายแล้งคักเด้อ ตกพอรินๆ ตกพอรินๆ ยายจะเอาแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ สุกแล้ว เหลืองหุยแล้ว มาเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ โอ้ย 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 เหี่ยซะเนาะ โอ้ย จานหน่อยๆ เดี๋ยว ขอเฮ็ดเอา มันสิเหี่ย มันสิเหี่ย วาง วางใส่สาด บ่เป็นหยังดอก มีสาดฮองอยู่ เอาได้บ่เนาะยายเนาะ เด้อ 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 มากินข้าวนำกันเด้อ ปิ้งแห้งหลาย ตาว่ามันแข็ง ผู้เฒ่ายำบ่ได้ มันสุกเรียบร้อยแล้ว บาย โอ้ย ฮ้อน <laughs> ยายฮ้อนมือตัวละเนาะ